อันนี้เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สนะครับ ตอนนี้ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้ มาดูความเรียบร้อยโดยรอบครับ มอเตอร์ทำงานได้สองระบบนะครับ ได้ทั้งไฟบ้านและก็แบตเตอรี่ ตัวไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลยครับ ไม่ต้องใช้หม้อแปลง ส่วนแบตเตอรี่มีสายจำให้ครับ เสียบตามขั้วนะครับ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ ห้ามเสียบสลับเด็ดขาด โอเค มาดูการทำงานครับ กดมาทางขวามือสุด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ ตามที่ติดไว้ อันนี้คือระบบไฟบ้าน มาร์กการกวนรอบที่เหมาะสมครับ ไฟแสดงสถานะสีเขียว ใบพัดกวนนิ่งครับ ตรงกลางปิด เข้ามาซ้ายมือ สิบสอง โวลต์ ตัวนี้คือทำงานโดยแบตเตอรี่ครับ ทำงานแล้ว โอเค การล้างทำความสะอาดครับ ถอดสลักตัวนี้ออก ตัวชุดมอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ห้ามโดนน้ำห้ามห้ามล้างน้ำตัวนี้รับประกันให้หนึ่งปีครับ หัวเตาแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ เน้นว่าวาล์วแรงดันต่ำไม่ใช่หัวเร่งหรือว่าวาล์วแรงดันสูงตัวนั้นใช้ไม่ได้เด็ดขาดไฟที่ได้ต้องเป็นสีนี้ครับ ช่องอากาศตัวนี้เปิดสุด โอเค โอเคครับ